Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สาระพัดศัตรู อะปะราชะยัง